เร็วๆ อ่า ป๋าลุ้นทุกวันเนี่ยจะสายไม่สายเนี่ยฮะ
แม่ ป๊าป๊าจ๋า
ครับ
ไปไปไป
ฮะ
ไปไป
ออกเดินทางครับเพื่อนวันนี้ ภารกิจพิเศษครับไปส่งแม่บ้านนะครับผม ส่งแม่บ้านที่ อ่าวัดคลองเก้าสมุทรปราการนะครับเพื่อนแม่บ้าน <laughs> แม่บ้านบ้านเจ้านายนี่แม่บ้าน แม่บ้านทำงาน <laughs> ทำงานไม่ไหว แล้วก็น้องเขาอยู่ไม่ได้นะก็เลย ลาออกนะเจ้านายก็ให้ไปส่ง เจ้านายก็ใจดีนะครับ <laughs> ให้ไปส่งถึงที่ที่บ้านเลย ก็ตอนนี้ก็กำลัง มุ่งหน้าจากบ้านครับเพื่อนนี่ก็เป็นเวลาประมาณ อ่าสิบโมงสิบโมงกว่าๆแล้วเนาะแถวไหนก็ไม่รู้ครับแต่ว่า ดูจาก Google Map ก็ประมาณ ชั่วโมงกว่าๆครับเพื่อน ชั่วโมงกว่าๆนะระยะทางก็หกสิบแปดกิโล โอเคครับตอนนี้ก็กำลังมุ่งหน้าออกเดินทางครับ โอ้ยโทษทีครับเพื่อน ก็ ระหว่างที่เดินทางนะเพื่อนวันนี้ก็ มาพูดคุยกัน เล็กๆน้อยๆเนาะ จากการที่ ออกไป วิ่งรถเมื่อคืนนะครับเพื่อนแล้วก็ เมื่อคืนก็ มีเหตุการณ์ นิดๆหน่อยนะครับเพื่อนเหตุการณ์ก็คือ อย่างที่พูดพูดไปในคลิปเนาะก็คือ คือแบบว่าจะมาแนะนำเพื่อนๆเนาะหรือว่าเพื่อนๆมี ความคิดเห็นยังไงถ้าเข้ามาดูในคลิปก็ มาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับผม ก็คือ โดย ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับเพื่อนคิดว่า ไองานงานที่ไปส่งสองจุดเนี่ยครับผมว่ามันดูแล้วมัน มันดูไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่นะครับเพื่อนเพราะว่าคือหนึ่งด้วยของ ด้วยของระยะทางแล้วก็เวลานะครับแล้วก็การรับส่งแต่ละจุดเนี่ยบางทีมันก็ อ่ามันมันใช้เวลาครับเพื่อนเพราะว่าบางทีลูกค้าก็คือไม่ได้มีแค่ อ่าส่งบางทีคือมันไม่ได้เป็นแค่ส่งคนอย่างเดียวบางทีมีลูกค้ามี เอาของไปด้วยอะไรไปด้วยครับซึ่งบางทีมันก็ อืมถ้าเจอของน้อยๆนี่ก็ยังโอเคนะเพื่อนแต่บางทีเจอของประมาณว่า อ่าประมาณว่าเออคุณจะย้ายบ้านหรือเปล่า <laughs> ย้ายบ้านแต่ว่าใช้บริการเรียกรถแบบ รับส่งคนเนี่ยบางทีผมว่าเหมือนกับลูกค้ารู้สึกเหมือนลูกค้าแบบ เอาเปรียบเราเกินไปไหมหรือว่าอะไรยังไงผมก็รู้สึกแบบ อืมก็ไม่รู้นะเพื่อนๆมีความรู้สึกยังไงบ้างก็เอามา คอมเมนต์พูดคุยกันแล้วกัน แต่ว่า ถ้าเพื่อนๆคนไหนวิ่งอยู่หรือว่าอะไรยังไงเนี่ย เพื่อนๆเคยเจอเหตุการณ์แบบแบบผมหรือเปล่าหรือว่า หรือว่าอ่าไม่ไม่ได้เจอไม่ได้เจอเหตุการณ์แบบนี้ ก็ลองเอามาเล่า มาเล่าสู่กันฟังแล้วก็มา <laughs> แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับผม ก็โอเคครับเพื่อนตอนนี้ก็ กำลัง มุ่งหน้านะครับออกไป ไปส่งน้องแม่บ้านนะครับเพื่อนแล้วก็ อ่า วันนี้ก็อากาศอากาศเย็นๆนะครับเหมือนอากาศแบบเย็น เย็นสบายแล้วก็ตอนเช้าๆขับรถมาก็รู้สึกว่า หนาวๆอยู่เหมือนกันนะเมื่อเช้าขับรถมอเตอร์ไซค์มานะวันนี้ วันนี้ไม่ได้ไปวิ่งรถครับวันนี้พักหนึ่งวันนะเมื่อคืน เมื่อคืนวันพฤหัสไปวิ่งมาแล้วแล้วก็กลับมา ถึงบ้านก็โอ้โหเที่ยงคืนกว่านะครับกว่าจะได้อาบน้ำกว่าจะอะไรเสร็จก็ เกือบ เที่ยงคืนครึ่งกว่าจะได้นอน <laughs> เกือบตีหนึ่งครับ ก็ นอนน้อยนะครับเพื่อนนอนน้อยก็บางทีก็ไม่ไม่ค่อยดีนะครับผม เพราะว่าวันนี้ก็มีงานมีงานไม่แน่ใจว่าไปส่งแม่บ้านแล้วกลับมาจะมีงานต่อหรือเปล่านะ ก็โอเคครับผมก็เป็น เรื่องราวเล็กน้อยนะระหว่าง ระหว่างการเดินทาง <laughs> ก็โอเคครับผม โอเคเพื่อนๆอ่าระหว่างที่วิ่งไปส่ง น้องแม่บ้านนะครับที่ อ่า วัด วัดบางเกล้าสมุทรปราการนั่นเพื่อน อ่าตอนนี้ผมก็วิ่งตาม gps เนาะ ก็จะมาพูดเรื่องอ่า gps นิดนึงแล้วกันนะครับ การวิ่งตาม gps เนาะ คือ ถ้าเราวิ่งตาม gps ทุกทางเลยอันนี้อันนี้ก็เอาไปปรับใช้ตามสถานการณ์เนาะถ้าเราขับ ขับแก๊ปอย่างนี้แหละครับเพื่อน ถ้าเราต้องวิ่งตาม gps ทุกจุดเลยเนี่ยบางทีเราอาจจะโดนลูกค้า บ่น <laughs> หรือลูกค้าโวยวายได้ในกรณีขึ้นทางด่วนเนาะอันนี้คือไล่มาจากบ้านผมเลย อ่าจุดแรก จุดแรกที่ผมขึ้นมาก็คือ อ่าทางด่วนกาญจนาภิเษกเนาะ อ่าเสียค่าทางด่วนหกสิบห้าบาท จุดแรกนะครับผม แล้วก็มาต่อทางด่วนจุดที่สอง จุดที่สองตรงอ่าถนนจตุจักรนะครับเพื่อน อ่าอีกห้าสิบบาท อ่าจุดที่สองตรงจตุจักรนะครับ แล้วก็วิ่งตรงมาเรื่อยๆเลย มาถึงจุดที่สามครับเพื่อน อ่าจุดที่สามด่านตรงแถวแถวอ่าพระรามเก้า อาร์ ซี เอ มั้ง ถ้าจำไม่ผิดเนาะ อีกยี่สิบห้าบาท อ่าอันนี้ อันนี้ด่านที่สามนะครับด่านที่สาม แล้วก็วิ่งตรงมาเรื่อยๆเลย มาถึงด่านที่สี่ด่านรามคำแหง อ่าที่จะมุ่งหน้าออกไปทาง อ่าสุวรรณภูมินะแต่ของผมนี่คือ อ่าเลี้ยวขวาไอ้เลี้ยวซ้ายแล้วก็ถ้าเลี้ยวซ้ายไปรามอินทราเนาะถ้าวนขวาก็จะมาบางนา คือด่านที่สี่อีกสามสิบบาท แล้วก็ไม่แน่ใจว่า จะมีด่านที่ห้าหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ gps จับจุดไปที่ลาดกระบังบางพลี อันนี้คือกรณีวิ่งตาม gps อย่างเดียวเลยนะครับเพื่อน <laughs> แต่ว่าอันนี้ต้องบอกว่าอันนี้เป็นรถ อ่าเป็นรถเจ้านายเนาะเป็นรถบริษัทอ่ารถเจ้านายแล้วก็ gps ไอ้ไม่ใช่ครับมี Easy Pass เนาะ แต่ถ้าเราวิ่ง Grab อะครับเพื่อนคิดดูถ้าเราวิ่ง Grab อะแล้วเราต้องวิ่งตาม gps โดยที่ gps บอกไปทางไหนเราก็ไปทางนั้นเนี่ย อันนี้นี่ผมว่าน่าจะมีปัญหาแน่นอนเพราะว่า ค่าทางด่วนแพงมากสี่จุด อ่าสี่จุดนี้ก็อ่าจุดแรกหกสิบห้าบาท จุดที่สอง ห้าสิบจุดที่สาม ยี่สิบห้าจุดที่สี่ สามสิบ ก็ จุดที่ห้านี่ยังไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่า ยังยังไม่รู้ยังไม่ได้ลง <laughs> ก็นั่นแหละครับบางที วิธีสังเกตได้ง่ายเลยก็คือมันจะมีเวลาที่เรา อ่าไปส่งลูกค้าเนี่ยใช่ไหมถ้าสมมติว่าผมจะไปส่งลูกค้าอย่างอย่างสมมติว่าน้องคนนี้เป็นลูกค้าละกัน ผมจะไป อ่าสมุทรปราการ ผมจะเช็คเส้นทางก่อนเลยว่า เอ๊ะ จากที่ตรงเนี้ยไปสมุทรปราการเนี่ย ผมจะวิ่งเส้นไหนดี ถ้าสมมติว่าผมต้องขึ้นทางด่วน ผมก็จะเลือกเส้นทางที่ อ่าดูแล้วเราก็ไม่ได้เจ็บตัวมากลูกค้าก็ไม่ได้เจ็บตัวมากไกลกรณีที่ อ่าถ้าลูกค้าไม่มีปัญหาก็ก็ไม่เป็นไรครับก็ตามตาม gps เลยแต่ถ้าลูกค้าแบบอ่า อาจจะมีปัญหาบ้างเพราะว่ามัน มันอ้อมมันไกลอะไรเงี้ยเราก็ต้องพยายามเลือกเส้นทางที่มัน อ่าสั้นแต่อาจจะติดหน่อยสมมติว่าเมื่อกี้ถ้าผมไม่วิ่ง ไม่วิ่งมาทางนี้ อ่าผมก็น่าจะต้องวิ่งจากตรงเมื่อกี้แทนที่ผมจะมาเสียด่านยี่สิบห้าบาท ผมก็ไม่ต้องเสียด่านยี่สิบห้าบาทก็คือเสียด่านห้าสิบบาทแล้วผมก็วิ่งตรงไปลงบางนาเลย เพราะว่าผมรู้แล้วว่าจุดหมายปลายทางเนี่ยมันอยู่แถวลาดกระบังบางพลี เราสามารถวิ่งเส้น อ่าท่าเรือได้ ก็คือวิ่งจากจตุจักร เราก็มาม้วนหัวเข้าตรง อ่าเส้นพระรามสามก็ได้หรือเส้นทาง อ่าสุขุมวิทดินแดงก็ได้ดินแดงแล้วก็ม้วนหัวเข้าสุขุมวิทแล้วก็มาตัดออกตรงท่าเรือ เพื่อ ตรงไปลงที่ อ่าบางพลีสมุทรปราการโดยที่พอลงปุ๊บเราก็ไม่ต้องต่อด่วนต่อด่วนยาวก็ได้ไม่ต้องต่อด่วนอ่าด่วนสูงก็ได้ก็คือวิ่งวิ่งข้างล่างก็ได้ก็ คิดว่ารถก็ไม่น่าจะติดเท่าไหร่คือถ้าออกนอกเมืองนี่ก็ น่าจะไปได้เรื่อยๆอันนี้คือกรณีแบบว่ามาส่งลูกค้านะครับผม มาส่งลูกค้าเนาะ อันนี้ก็คือก็มาพูดแบบ อ่าเผื่อจะเป็น อ่าแนวทางหรือว่าทริคเล็กน้อยให้เพื่อนๆ ให้เพื่อนๆแบบอ่าสังเกตดูเวลาที่มาส่งลูกค้าอะไรเงี้ยเผื่อบางทีเจอแบบที่เราเคยเจอหลายๆคนเลยก็คือ บางทีเราใส่ค่าทางด่วนไปแล้วบางทีค่าทางด่วนไม่ได้คืนเพราะว่าบางทีมันอาจจะ เขาจะดูว่ามันเยอะเกินไปอะไรเงี้ย แต่บางทีเราก็วิ่งตามตาม gps ตามตามแมปที่เขาให้วิ่งนั่นแหละแต่บางทีมันก็อาจจะ อ่าอาจจะมีการแบบ เขาเรียกตรวจสอบ <laughs> ตรวจสอบก่อนอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเราเลี่ยงได้เนาะเราก็พยายามมอง มองตามจุดอ่าสีดำหรือไม่ก็คำนวณเส้นทางไว้ในหัวก่อนว่า ว่าจุดที่เราจะไปส่งลูกค้าเนี่ยมันอยู่ตรงไหน มันก็ทำให้เราวางแผนในหัวได้ง่ายเนาะอันนี้ก็เป็นการวางแผนในในอีกกรณีหนึ่ง แต่ถ้าเป็นอย่างรถ อ่า รถเราเองครับก็ตามสะดวกตามสบายเลยครับเพื่อนจะวิ่งทางไหนหรือว่าแม้ไอ้รถเราเองนะรถเราเองแล้วครับแต่ว่าเป็นงานของเราเองเนาะงานส่วนตัวเนี่ยก็เอาตามสะดวกสบายครับซื้อเวลาเอาแต่เมื่อกี้ที่ที่ผมดูใน ในขีดสีดำมันก็จะน่าน่าจะห่างกันอยู่ประมาณสัก อ่าเจ็ดแปดนาทีครับคือถ้าเข้าไปแถว ไปแถวตรงท่าเรือก็อาจจะติดอยู่นิดๆหน่อยแต่ก็คงไม่ได้ช้ามากเท่าไหร่ พอถ้าเลยเลยท่าเรือมามาถึงอ่าแถว อ่าอะไรนะครับ อ่าเขาเรียกอะไรนะอาจนรงค์อาจนรงค์ก็คงไม่ติดแล้วล่ะก็คงน่าจะ วิ่งได้เรื่อยๆแล้ว ก็โอเคครับตอนนี้ก็ อ่ายังไม่ถึงนะเพื่อนก็เหลืออีกประมาณยี่สิบเจ็ดกิโลเนาะก็ไกลเหมือนกันจากบ้านเจ้านายมา คือ คือถ้าไม่ได้มาส่งเจ้านายไม่ให้ไม่ได้ให้มาส่งน้องเนี่ยให้น้องนั่งแท็กซี่มาเองนี่ เที่ยวนี้ก็น่าจะมีการเดินทางก็น่าจะมี สี่ห้าร้อยน่าจะได้อยู่ครับเพราะว่า เมื่อกี้ที่จับ gps ก็อยู่ประมาณหกสิบ หกสิบแปดกิโลเกือบเจ็ดสิบกิโลเนาะถ้านั่งแท็กซี่ก็ อ่าถ้าไม่ขึ้นทางด่วนเนาะถ้าไม่ขึ้นทางด่วนถ้าวิ่งข้างล่างนี่ก็น่าจะมี หกเจ็ดร้อยน่าจะได้อยู่มั้งครับห้าหกร้อยน่าจะได้อยู่มั้งเพราะว่า มันก็ข้ามฝั่งนะก็ไกลอยู่พอสมควร ก็โอเคครับก็อาจจะเป็นอ่า เขาเรียกว่าแบ่งปันทริคเล็กน้อยเนาะก็ลองเอาไปปรับใช้ดูเผื่อจะมีประโยชน์ อ่าก็ โอเคครับผม สรุปก็คือทั้งหมด อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าด่านนะครับเพื่อน <laughs> วิ่งตาม gps นะครับ <laughs> ห้าด่านมาดูครับด่านที่ห้าผมเสียกี่บาท <laughs> เทียการเดินทางครั้งนี้นี่ผมหมดไปเท่าไหร่ด้วยค่าทางด่วน อ่าด่านที่ห้า ด่านที่ห้าอีกยี่สิบบาทนะครับเพื่อน ก็ทั้งหมดห้าด่านเนาะอ่าด่านแรกหกสิบห้าบาทนะครับผม ด่านแรกหกสิบห้าเนาะด่านที่สองห้าสิบอ่าก็เป็นร้อยห้าเนาะ ร้อยห้า อ่าด่านที่สาม ด่านที่สาม ยี่สิบห้าบาทเนาะก็เป็นร้อยสามสิบนะครับแบบ แล้วก็ด่านที่สี่สามสิบบาทก็เป็นร้อยหกสิบเนาะ แล้วก็ด่านที่ห้าอีกยี่สิบบาท ก็เป็นทั้งหมดร้อยแปดสิบบาทนะครับผมกับการเดินทาง อ่าครั้งนี้ <laughs> จากอ่าถนน อ่าถนนราชพฤกษ์เนาะหมู่บ้านราดาวัน อ่าหมู่บ้านราวันอ่าราดาวันราชพฤกษ์ปิ่นเกล้าจากถนนราชพฤกษ์เนาะ มุ่งหน้ามา อ่าวัด วัดบางเก้าเนาะบางพลีสมุทรปราการ ก็เสียค่าทางด่วนไปทั้งหมด ร้อยแปดสิบบาท <laughs> ร้อยแปดสิบบาทนะครับเพื่อนเฉพาะค่าทางด่วนเนาะแต่จริงๆอ่าถ้าถ้าไม่วิ่งไม่วิ่งตาม gps เนาะถ้าวิ่งตัดเข้าตรงดินแดง ถ้าวิ่งตัดเข้าตรงดินแดงอ่าไม่ใช่ดินแดงครับวิ่งตัดเข้าตรงสุขุมวิทออกท่าเรือ ผมก็จะเสียแค่อ่าหกสิบห้า กับห้าสิบก็คือแค่ร้อย หกสิบห้ากับห้าสิบ ก็ร้อยร้อยห้าบาทนะครับเพื่อนเสียร้อยห้าบาทเนาะก็คือวิ่ง วิ่งแล้วก็ตัดเข้าตรงอ่าสุขุมวิทก็คือตัด ออกจากถนน อะไรนะครับผมอัดออกท่าเรือแล้วกันพูดพูดไม่ถูกเนาะออกท่าเรือเนาะ แล้วก็พอ ขึ้นด่วนยาวเนี่ยไม่ต้องเสียก็ได้แต่จริงๆถ้าเสียก็ ไม่ได้แพงเท่าไหร่นะเพื่อนยี่สิบบาทเนาะก็ไปได้อยู่โอ้โห รถพ่วงน่ากลัวจังเลยเพื่อนเหมือนเลนผมมันจะหมดเนาะ <laughs> ต้องระวังนะครับเส้นเส้นบางพี บางพีกิ่งแก้วนี่รถรถพ่วงเยอะเนาะรถพ่วงเยอะรถใหญ่เยอะขับรถก็ต้อง อ่าระมัดระวังนิดนึงนะครับเส้นนี้ก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยเหมือนกัน ก็ ตอนนี้ก็ เหลือประมาณสิบสี่กิโลนะครับเพื่อนสิบสี่กิโล น่าจะอยู่แถวแถวแพรกษาหรือเปล่าครับเมื่อกี้ ตามที่เหมือนกับว่าอ่าไล่ไล่ดูเส้นทางคร่าวๆเนาะ ซึ่งจริงๆมันก็สามารถวิ่ง วิ่งเส้นพระรามสองได้นะครับเพื่อนวิ่งเส้นพระรามสองแล้วก็ลงตรง ลงตรงแพรกษาเลยตรงนั้นก็สะดวกดีไม่ต้องวิ่งอ้อมแต่ว่า อ่า gps ให้มาทางนี้ ก็ไม่ได้เช็คเส้นทางเส้นนั้นเหมือนกันเพราะว่าออกมาก็ ก็ คือเอาเส้นทางที่สะดวกที่สุดและไวที่สุดเนาะเพราะว่า เผื่อเจ้านายมีใช้รถเนาะเผื่อมีงานต่ออะไรเงี้ย แล้วก็เลยเอาเส้นทางที่ที่ไวที่สุดเลยก็เลยไม่ได้ดูเส้นทางอีกเส้นหนึ่ง ก็โอเคครับเพื่อนก็พูดคุยทักทายกันระหว่างทางเนาะ เรื่อยๆไปเปื่อย ส่งแม่บ้านเรียบร้อยครับเพื่อนแถวอะไรโรงงานแถว แถวบางพลีเนี่ยครับเพื่อนแล้วก็เดี๋ยว โอ้ปวดฉี่ครับขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึง <laughs> แล้วเดี๋ยวค่อยเดินทางกลับกันเดี๋ยว ตอนนี้กี่โมงโอ้เที่ยงแล้วเนี่ยเดี๋ยวขอเจ้านายกินข้าวสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวว่าจะไปหาที่แวะกินข้าวสักแป๊บหนึ่งครับแล้วก็ออกเดินทางกลับบ้านกัน ขอตัว อ่าเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง โอเค อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเช็คเส้นทางกลับบ้านกันนะเพื่อนๆว่า อ่ะจากเมื่อกี้ที่ผมมา ผมเสียค่าทางด่วนไปหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเนาะมาดูว่าขากลับเนี่ย gps จะให้ผมวิ่งกลับทางไหน จะให้วิ่งกลับเส้นไหนที่จะใกล้ที่สุดแล้วก็ จะเสียค่าทางด่วนกี่บาท หมู่บ้านระดาวันราชพฤกษ์ปิ่นเกล้า อ่าเดี๋ยวมาเช็คเส้นทางกัน อ่าใช้เวลาห้าสิบเก้านาทีนะครับเพื่อน แล้วก็ให้วิ่งทางไหนนะ อ่าหนึ่งชั่วโมงค่าผ่านทางเนาะแล้วก็ สี่สิบแปดกิโลนะครับเพื่อนโอ้โห จากตอนขามาเนาะ ขามาเนี่ยไป หกสิบแปดกิโลแต่ขากลับเนี่ยเหลือสี่สิบแปดกิโลนั้นแสดงว่าต้องมีเส้นทางที่ <laughs> ที่สั้นกว่าเมื่อกี้ มาดูกันว่าให้วิ่งทางไหนแต่ดูแล้วน่าจะให้กลับเส้นพระรามสองนะถ้าดูจากตรง ตรงนี้แล้ว ช้าลงเก้านาทีไม่มีค่าผ่านทางนะครับเพื่อน อ่าให้ผมวิ่งไปทางไหนเนี่ย ถนนเทพารักษ์นะครับออกถนนเทพารักษ์ ออก โอเค อ่าออกถนนกาญจนาภิเษก โอเค ทางหลวงหมายเลขเก้าวิ่งกลับเส้นพระรามสองนะครับเพื่อน สรุปก็คือถ้าวิ่งจากบ้านมาเส้นพระรามสองเนี่ย อ่าระยะทางสี่สิบแปดกิโลเนาะสั้นกว่า สั้นกว่าที่วิ่งออกไปทาง <laughs> อ้อมออกไปทางพระรามเก้าแล้วก็วิ่งวกกลับมาแต่ว่าเมื่อกี้ที่ผมวิ่งมามันน่าจะใช้เวลาไวที่สุดเส้นพระรามสองน่าจะรถติด ก็โอเค ก็ถ้าวิ่งเส้นพระรามสองก็น่าจะเสียค่าทางด่วนอยู่ประมาณสัก อ่าประมาณสักกี่บาทนะเพื่อนผมก็ไม่แน่ใจละ ก็โอเคครับเดี๋ยวมา ติดตามดูในคลิปแล้วกันครับว่าผมจะเสียค่าทางด่วนกี่บาท <laughs> วันนี้สำหรับภารกิจรับส่งแม่บ้าน <laughs> ก็โอเคครับเดี๋ยวเดินทางกลับบ้านกัน ไปครับ โอเคขอหมุนกล้องนิดนึง ไปไปเพื่อน let's go ออกเดินทางกันแล้วเดี๋ยวค่อย ตอนแรกก็ว่าจะกินข้าวกันนั้นเพื่อนแต่ว่าไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ครับเดี๋ยวไป อ่าตั้งหลักแถวแถวบ้าน หากินแถวแถวบ้านก็ได้ครับ เพราะว่า อ่าเจ้านายออกไปข้างนอกแล้วพอดีว่ามีน้อง มีน้องอีกคนนึงมามาขับรถให้แล้วเนาะพอดีเจ้านายจะไปออฟฟิศที่มหาชัยเนาะแต่ว่าเรา เราไม่อยู่เนาะเรามาส่งแม่บ้านแต่แกก็ไม่ได้ ไม่ได้ว่าอะไรแล้วครับเพื่อนแต่ว่าก็รายงานกันไปแล้วล่ะครับตอนนี้ก็ เดี๋ยวออกเดินทางกลับบ้านนะครับ โอเคลงทางด่วนแล้วครับเพื่อน มามาดูครับว่าจากแพรกษา สมุทรปราการมาที่ อ่ามาที่บ้านเจ้านายเนี่ย อ่าขากลับเนี่ยผมเสียค่าทางด่วนกี่บาท <laughs> ขาไปร้อยแปดสิบ ขากลับมาดูครับว่าเสียกี่บาทแต่ว่าวิ่งคนละเส้นทางนะเพื่อน ระยะทางสั้นกว่านะครับ ขาขาไปเนี่ยระยะทางไกลกว่าเนาะหกสิบแปดกิโล ขากลับนี่สี่สิบแปดกิโล ห่างกันประมาณยี่สิบกิโล <laughs> คือถ้าวิ่งแกร็บนี่หน้ามืดเลยนะครับเพื่อน <laughs> ระยะทางขนาดนี้กับเส้นทางขนาดนี้นี่ ยี่สิบกิโลนี่ บอกได้บอกได้คำเดียวว่าเจ๊งครับผม <laughs> แล้วก็ ค่าทางด่วนเท่าไหร่เนี่ย อ่าเดี๋ยวมาดูกันครับว่าค่าทางด่วนกี่บาท ชึบชึบ ห้าสิบห้าบาทครับเพื่อนๆค่าทางด่วนห่างกันอยู่ประมาณ โอ้เป็นร้อยครับเพื่อน <laughs> เป็นร้อยเลย <laughs> โอเคครับขาไปขากลับเนาะแต่ว่ามันก็ อ่ามันก็เทียบกันไม่ได้นะเพื่อนเพราะว่า อาจจะเป็นเพราะว่าขาไปเนี่ยขาออก ขาออกไปทางสมุทรปราการเนี่ยคือรถรถมันติดเนาะคือถ้ามุ่งหน้ามาทางสมุทรสาครมาพระรามสองเนี่ย เมื่อเช้าเนี่ยช่วงที่ผมมาเนี่ยรถมันอาจจะติดมาก gps มันก็เลยอ่าให้ผมวิ่งไปทาง ไปทางพระรามเก้าแล้วอ้อมออกไปทางนู้น ก็คือส่วนมากมันก็ gps ก็จะยึดจาก เส้นทางที่ ที่ไวที่สุดครับเพื่อนไม่ใช่เส้นทางที่สั้นที่สุดหรอก ส่วนมากแล้ว gps มันจะเลือกเส้นทางที่ที่ไวที่สุดเนาะ ก็อาจจะมาเส้นนี้มันอาจจะช้าแต่ว่าช้ากว่ากันกี่นาทีเนี่ยผมไม่ได้ดูเลยเพราะว่าผมไม่ได้ไม่ได้เลือกเส้นทางที่ อ่าเป็นสีดำเนาะมันอาจจะมีเส้นทางที่เป็นสีดำให้เราขึ้นมา ซึ่งจริงถ้าถ้ามันห่างกันสักสิบนาทีเนี่ยผมว่าวิ่ง สิบนาทีเนี่ยกับระยะทางยี่สิบกิโลอ่ะกับค่าทางด่วนขนาดเนี้ย อ่าถ้าเราขับแก๊ปนะ ถ้าต้องเลือกมาส่งลูกค้านะเลือกเส้นทางนี้ดีกว่า สิบนาทีนี่ถือว่า ไม่ไม่ได้ช้ามากครับเพื่อนก็ถือว่าพอรับได้เนาะ ก็โอเคครับตอนนี้ก็ อ่า เที่ยงกว่าแล้วเพื่อนยังไม่ได้กินข้าวเลยก็เดี๋ยวไม่ได้แวะเลยครับก็เดี๋ยว ซัดยาวเลยครับอาจไปกินที่บ้านนั่นแหละ แต่ว่าก็มี มีขนมในรถอยู่ครับซื้อมาจากปั๊มตรงเมื่อกี้เนาะแล้วก็ ไม่แน่ใจว่าหมดอายุหรือเปล่าเพื่อน <laughs> มันเหนียวจังเลย <laughs> ซื้อข้าวโพดอะไรไม่รู้กินเหมือนเด็กเลยครับแล้วก็ มันเหนียวมากเลยเพื่อนเนี่ยข้อเสียของการซื้อขนม ซื้อขนมร้านค้านะร้านค้าที่เป็นไม่ใช่แบบ อ่าไม่ใช่ร้านพวกเซเว่นหรือว่าเป็นร้านที่แบบว่า ร้านยังไงอ่ะร้านที่มัน มันมันเป็นแบรนด์อ่ะ มันก็แบบนี้แหละครับบางทีคือ เอาของเก่ามาขายอ่ะแล้วแบบ บางทีมันหมดอายุแล้วก็ไม่ยอมมาออกอะเพื่อนมันก็ขายอยู่งั้นอ่ะโอ้โห ไม่เห็นใจผู้บริโภคเลย <laughs> แล้วบางทีเขามาบ่นว่าเออทำไมเดี๋ยวนี้คนเข้าแต่เซเว่นเซเว่นอะไรเงี้ยคือ บางทีคุณก็ต้องปรับปรุง <laughs> เรื่องเรื่องคุณภาพก่อนนะบางทีแบบว่าถ้าคุณเอาเอาเป็นร้านโชห่วยแต่เอาของเก่ามาขายเนี่ย คนอื่นกินบางทีเขาก็ กินรอบเดียวครับเพื่อนคุณก็ได้แต่ลูกค้าขาจรอ่ะขาประจำบางทีเขาก็ไม่ซื้อซื้อรอบเดียวก็ไม่ซื้อละ ก็บ่นๆไปเรื่อยๆนะเพื่อนเนาะ <laughs> ระหว่างทางบ่นแล้วก็กิน <laughs> โอเคครับผม ครับเป็นเพื่อนไม่รู้จะได้กินข้าวหรือเปล่าเมื่อกี้น้องเลขาไลน์มา บอกว่า ลูกชายเจ้านายถามว่าอยู่บ้านไหมจะให้เอาของไปให้ แต่ไม่แน่ใจว่ารีบหรือเปล่านะครับ <laughs> เดี๋ยวถึงบ้านก่อนค่อยว่ากันเนาะ เดี๋ยวขอรถเข้าบ้านก่อนแป๊บนึง เอ๊ะประตูบ้านไม่เปิด โอเค โอเคเดี๋ยวขอทำภารกิจกันครับเพื่อน กลับบ้านครับเพื่อนๆไม่มีโอทีนะครับวันนี้อีกเช่นเคย แล้วก็หลังจากที่กลับไปจากส่งแม่บ้านมานะครับเพื่อนแล้วก็มี ประมาณสักตอนบ่ายสามเนี่ยครับเพื่อนบ่ายสามกว่าๆเนี่ยน้องก็ อ่า <laughs> ไลน์มาถามนะว่าอยู่ที่บ้านหรือเปล่าก็เลยบอกให้เอาของไปให้ที่โรงเรียนครับก็ เอาไปให้เรียบร้อยเพื่อนๆแล้วก็กลับมาก็พอดีเลยครับกลับมาก็เลิกงานพอดีเลยห้าโมง แต่ตอนนี้ก็กำลังเดินทางครับข้างหน้ากลับบ้านเนาะแล้วก็ อากาศเย็นนะครับเพื่อน <laughs> อากาศเย็นสบายเลย